สวัสดีครับแม่สนองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของแม่สนองครับ
ค่ะ
เพื่อ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่ 16 ธันวาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ก็ บอกว่าฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าฝันแล้ว
ครับคุณแม่ฝันตั้งแต่วันไหนครับผม
ฝันเมื่อวานจ้ะ
ก็เพิ่งฝันเองเนาะครับถ้ามาก่อนนั้นก็
จ้า
ไม่ได้เล่า
ไม่ได้เล่า
ครับ
เพิ่งฝันเมื่อวาน
ครับ ตั้งแต่เลขออกมาเนาะ
จ้า
คุณแม่เพิ่งฝันเดียวเนี่ยบ่ครับ
จ้าเพิ่งฝันเมื่อวานนี่จ้ะ
อ๋อครับครับแล้วช่วงนี้เป็นจังไดครับแม่ธุรกิจอู่ซ่อมรถของลูกชาย
ก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูก แขกกับเขาเรื่อยๆอยู่
อืม ครับจากนี้ไปถึงปีใหม่ก็สิดีอยู่เนาะ
จ้าอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดรถแห่อยู่
อ๋อ ครับ
รถแห่เพิ่นมาแต่งเป็น แบบใหม่อีก
ครับ
ให้มันยาวขึ้นกว่าเก่านะ
ครับคือคุณแม่ก็ซอยงานลูกจังซี่บ่ครับ
จ้าซอยบางเทื่อก็ซอยเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จับนั่นจับนี่ซอย
อ๋อ ครับ
ซอยเขาเจ้าแน่
อืมครับครับ โอเคเนาะครับแค่นี้เดี๋ยวให้คุณแม่สนองเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับ
จ้าจ้า
ว่าคุณแม่ฝันเห็นหยังแน่แล้วก็วิเคราะห์ตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับ
ค่ะค่ะ
ครับคุณแม่ฝันว่าจังไหนนะครับ
คุณแม่ฝันว่าคุณแม่นี่นอนตาย
ครับ
แล้วก็เจ้าของสะดุ้งขึ้นมาว่าจะเจ้าของตายอีหลีลูกก็แล้วมายิกเจ้าของเอง
ครับ
ยิกเจ้าของเองว่ากูตายอีหลีบ่เนี่ยมายิกเจ้าของมันเจ็บอยู่บ่ทันตายดอกเว้ยว่า
ครับ
พยายามว่าเฮาฝันกี่ลายแล้วเฮาสิบ่ฝันต่ออีกว่าพยายามนะโมตัสสะให้ยายฝันอีกนอนไปข้าวนึงก็ฝันอีกลูกฝันว่าตายอีกวันนี้เห็นปู่ย่าตาทวด เต็มผู้ใดบ่เคยเห็นก็เห็นเบิด ทั้งที่แม่บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
อืม ครับ
นั่นแหละ ฝันเห็นพ่อแม่ที่ตายไปแล้วพี่สาวตายไปแล้วเห็นเบิด บ่เคยฝันแบบนี้ลูก
ครับ
นี่แหละแม่ว่า แม่ต้องถามแม่ใหญ่ท้องมวนว่ายายกบาดสิตายบ่จังฝันจังซี่ว่า บ่แม่นดอกมึงฝันได้กลายเป็นดียายท้องมวนลักว่า
แม่นครับ
จ้านั่นแหละ
ถ้าเราฝันแบบนี้แปลว่าเราสิอายุยืน
จ้าแก่เคาะแก่ล่างมึงแล้วมึงบ่ต้องตกใจแล้วว่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละยายทั้งหมด
แม่ก็สิมีโชคมีลาภ
จ้าทุก
สุขภาพก็ดีไปหน้า
ปีใหม่สิฮอดปีใหม่แล้วก็ให้แม่มีโชคมีลาภที่เท่าลูก
ครับ อันนี้ตามคนโบราณเพิ่นว่า
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับคือคุณแม่สนองเนี่ยครับบ้านอยู่ใกล้ๆคุณยายทองม่วนเนาะครับ
จ้า ลูกอันแหละ
ครับคือเป็นลูกหลาน
จ้า
ครับ แล้วก็คุณแม่ก็มาแก้ความฝันมาเว้าสู่ยายทองม่วนฟังครับคุณยายก็เลยบอกว่า
จ้า
แม่สนองน่ะถ้าฝันแบบนี้นะฝันดีครับสิหมดทุกข์หมดโศกเนาะ
จ้า แม่น
ครับ ในความฝันกับคุณแม่กับฝันบ่ยาวครับฝันประมาณนี้
ฝันประมาณนี้
ครับ
บ่ยาว
แต่มันเป็นสองช่วงเนาะแม่ครับ
จ้าจ้า
คือตัวของคุณแม่นะครับฝันว่าตัวของตะของนะครับ ได้เสียชีวิตไปครับ
จ้า
หลังจากนั้น วิญญาณที่คุณแม่เว้าสู่ผมฟังที่แรกเนาะคุณแม่บอกว่าวิญญาณตะของได้ออกจากร่าง
จ้าจ้า วิญญาณออกจ้า
ครับแล้วก็มาเห็นตะของนอนอยู่บ่ครับแม่
จ้า
นอนอยู่แล้วก็เลยรีบมาเข้าร่าง
นอน จ้า
แล้วก็ตื่นขึ้นมาครับท่านผู้ชมพอตื่นขึ้นมาคุณแม่ก็เลยมาหยิกเบิ่งตะของ
จ้า
ก็เลยรู้ว่าโอ๊ยตะของบ่ตาย
บ่ตาย
ก็เลยตกใจ
จ้า
ครับแล้วก็มานั่งสวดมนต์
จ้า
คือบ่อยากฝันแบบนี้อีก
บ่อยากฝันต่ออีกแล้ว
ครับ หลังจากนั้น คุณแม่บอกว่าปกติแล้วคนบ้านเฮาถ้าถือเคล็ดเขาสิพลิกหมอน
จ้าแม่นพลิกหมอนอย่าให้ฝันต่อ
หลังจากนั้นคุณแม่สนองบ่ได้พลิกหมอน
จ้าก็ฝัน
ลื
จ้าฝันต่อแม่นจ้ะ
มไปแม่นบ่ครับ หลังจากนั้นในความฝันนะครับมันมาฝันต่อเนื่องอีกครับท่านผู้ชม
จ้า
ตะของตายอีกครับวิญญาณออกจากร่างอีกคุณแม่ว่าครับ
จ้า
เที่นี้ได้ไปเห็น
เห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่น้อง
พ่อเห็นแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ว่าเสียชีวิตไป
จ้า จ้าบ่เคยฝันเห็นมาแต่เสียชีวิตบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ
กำลังมาเห็นนี่แหละลูก
แล้วในความฝันนี่เพิ่นได้เว้าได้หยังกับคุณแม่บ่ครับ
บ่ได้เว้านำเลยลูก ก็เพียงแต่เพิ่นเอียงข้างมาให้แต่เฮาเห็นน่ะนะรู้ว่าพ่อว่าแม่หัวพี่น้องสินะ
ครับครับ อืม
เห็นบ่แม่จังว่าบ่ฝันยาวนั่นแหละ
ครับหลังจากนั้นพอเห็นเสร็จนี่ก็ โตตะของก็มาเข้าร่างอีกบ่ครับ
จ้ามาเข้าร่างจังคืนมาอีกนั่นแหละลูก
ไอ้คุณแม่สนองคือลูกฮู้ว่าตะของตายครับหรือว่า ได้กลับมาเข้าร่าง
กลับมาเข้าร่างลูกพอแต่พ่อแม่พี่น้องไปจังซี่
เห็นตะของนอนอยู่บ่ครับ
จ้าเห็นเจ้าของนอนก็เลยมากลับคืนมาอีกว่าวันนี้จังนี้มันยิกเจ้าของรอบสองนั่นแหละลูกมันยิกเจ้าของรอบสอง
ครับ
ว่าจะพี่น้องกูสิเอาไปนำบ่คิดในใจนะคือจังมาเห็นเบิดทุกคนจังซี่
ครับครับ
พี่น้องกูสิเอาไปนำบ่คือจังมาเห็นเบิดทุกคนจังซี่เนาะจังซี่
อืม ครับ
ใจแม่นี่บ่อยากฝันต่อเพราะว่าเฮาฝันขี้ร้ายเนาะ
ครับ
เสียแต่ว่าเฮาบ่ได้พลิกหมอนนั่นน่ะความโบราณเพิ่นว่าคันฝันขี้ร้ายพลิกหมอนเด้อเพิ่นว่าสิแม่ก็บ่ได้พลิกหมอนมันก็ฝันต่อ
อืม ครับ แต่คนเฒ่าคนแก่ว่าถ้าฝันว่าตะของตายก็สิ
ว่าเป็นหยังสะเดาะเคราะห์เฮาไปจังซี่นะ
บ่เป็นหยัง อ๋อครับครับอืมแต่ก่อนปีใหม่เนาะคุณแม่ก็ไปทำบุญไว้ก็ดีครับ
จ้า แม่นออกเดือนสิแม่อยู่
ไปรดน้ำมนต์เนาะคุณแม่ครับ
จ้า ไปวัดรดน้ำมนต์อยู่แต่แม่ก็ใส่บาตรในหน้าบ้านอยู่ลูก
แม่น ครับ
ทำบุญกรวดน้ำอยู่คันแม่ฝันขี้ร้ายนะ
ครับครับ
ฝันทำบุญกรวดน้ำเจ้ากรรมนายเวร
แล้วถ้าคุณแม่สิวิเคราะห์ตัวเลขคุณแม่สิตีใส่ตัวเลขตัวใด
แม่ก็ตีใส่ตามอายุแม่นี่แหละลูกตามอายุแม่
อายุจักปีครับปีนี้ครับ
ไอ แม่64 ปี
หก
แม่เกิด04พ.ศ. 2504เกิดนั่นวันที่11 มีนา
คุณแม่ถ้านับตามพศเนาะคุณแม่เกิดพศ
2504
2504ถ้าตามพศก็อายุ63ครับ
จ้ะ จ้ะ63
ครับ
แม่เกิดวันที่11มีนา
ครับ อ๋อคือ63สิขึ้นไปทาง64
สิขึ้น64หรือ63 63กับจักเดือนแล้วลูกมันสิครบ64แล้ว
ครับ ตัวเลขคือคุณแม่เอาตามนี้เลยมั้ครับ
แม ม่ก็ว่าอัน63นั่นแม่ว่าอยากให้มีศูนย์นำเพราะว่าแม่ฝันว่าตายนะมันยันมันมีศูนย์ข้างหน้านะ
ครับเป็น063 แล้วก็64
063กับ 64กับ11เขาเกิดวันที่11มีนา
ครับ ครับ
มันกับพศ ไอ้2504
ครับ
นี่แหละแม่ลองมึง
ก็เอาตามนี้เนาะ
ตามนี้กัน
คุณแม่สิตีใส่อายุแล้วก็วันเกิดของ ตัวเองครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีประสบการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็ คอมเมนต์ครับ วิจารณ์ความฝันของคุณแม่ให้ฟังนำแน่ครับเพื่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆสิได้
จ้ะ
เห็นนำเนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้คือตัวเลขที่คุณแม่ตีใส่ครับตีใส่อายุตะของครับที่ฝันว่าตะของเสียชีวิตเนาะครับตีใส่อายุ63ย่าง64ครับคุณแม่เอา0มาใส่เป็น063หรือว่า064ก็ได้ครับคุณแม่สนองเกิดวันที่11ครับท่านผู้ชมเกิดวันที่11มีนาคมเนาะ
จ้ะค่ะ
ครับพศ2504ครับท่านผู้ชมครับสลับ6364เนาะครับระวัง93กับ94ไว้ด้วยเนาะครับหรือว่าเอา0มาใส่ด้วยก็ได้เป็น093หรือว่า094ก็ได้เนาะครับแต่ตัวเลขที่ คุณแม่ให้เน้นๆก็คือ063 กับ64อายุของตัวเองครับแล้วก็ระวังพศเกิดไปด้วยครับท่านผู้ชมก็คือ2504 อาจจะมา504ก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับเพราะว่าฝันว่าตัวเองเสียชีวิตเนาะแม่เนาะ
ตัวเองเสียชีวิตจ้ะจ้ะ
ครับตั้งแต่เกิดมานี่เคยฝันแบบนี้บ่ครับ
บ่เคยยังว่าแม่จะว่าย่านยังว่าแม่ยังว่าสะดุ้งมาจังมาหยิกเจ้าของนั่นแหละลูก
ครับครับก็ช่วงนี้คุณแม่ก็ทำบุญหลายๆแน่แล้วก็ไป
จ้าค่ะ
สวดน้ำมนต์นำเนาะแม่เนาะครับ
จ้าจ้า
แต่คนโบราณเพิ่นก็บอกว่าฝันร้ายกลายเป็นดี
มันหลายกลายเป็นดี
ครับก็ตามนั้นล่ะเนาะแม่เนาะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับดูเพื่อความบันเทิงครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับขอให้สมปรารถนาครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ขอให้
จ้าค่ะ อืม
เนาะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เงินทองไหลนองไหลมาครับกันทุกคนทุกท่านครับ
จ้าสาธุลูก
ครับขอบคุณคุณแม่สนองด้วย
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วขอให้ถูกลอตเตอรี่เด้อลูกเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับสาธุครับ
ให้ชื่อเสียงโด่งดังแน่จ้าจะได้มาหาแม่ดู
ขอบคุณครับ